จิรโรจน์สรุนานิธิโรจน์เบน เอ เอฟ สิบสอง
ท่านที่สองนะคะประภัทรพรสิริรักษ์นภา มุก เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
ตามด้วยอภิสรสุขวัฒนาใสแม็กซ์ เอ เอฟ สิบสอง
นภัสนันศรีสุทธิสันเม เอ เอฟ สิบสอง
ตามด้วยนะครับกิตติคุณคำเพราะโฟกัส เอ เอฟ สิบสอง
และธัญลักษณ์โชคธนเดชพลอยใส เอ เอฟ สิบสอง
ต่อด้วยสรวิทย์บุญมากเหินฟ้า เอ เอฟ สิบ
และธนพรแก้วธนงเบนซ์ เอ เอฟ สิบสอง
และอีกคู่หนึ่งนะครับ ภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์ภูมิ เอ เอฟ สิบเอ็ด
และจันสกรกิติวัฒนากรหงหยก เอ เอฟ สิบ ค่ะ
เอาละครับทั้งสิบคนห้าคู่ของเรานะครับจะมาในบทเพลงนักล่าฝันและรักต้องการอยู่กับเธอขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปิน True Academy Fantasia
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล
กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
อาจจะล้มจะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน Oh baby, just come, come on. สวัสดีครับ Oh, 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 yeah.
ส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
Come on, yeah. จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปคุยคว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ใหญ่เกินใจ
ช่วยกันร้อง
ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
แค่มีแฟนเชียร์